ชัดแจ๋วงานดีมีสั่นสะเทือน BTS เปิดเสน่ห์ที่เป็นเอกลักษณ์ของพวกเขากับภาพถ่ายแนวคิดใหม่นะคะสำหรับ Butter Concept Photo เวอร์ชันหนึ่ง สวัสดีทุกคนค่ะ เรียกได้ว่า BTS ในปัจจุบันนี้มีชื่อเสียงมากมายทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นเอเชีย ยุโรป สหรัฐอเมริกา สามารถสร้างฐานแฟนคลับไปทั่วโลกจริงๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสถิติไหนๆนะคะ วง BTS ก็สามารถทุบสถิติกันรัวๆ มีฐานแฟนคลับอยู่ทั่วมุมโลกค่ะ มีรายได้ต่อวงอย่างมหาศาล ทั้งยอดขายอัลบั้มนะคะ งานพรีเซนเตอร์หลายแบรนด์ดัง ล่าสุดเลยค่ะ สดๆร้อนๆ เชื่อว่าแฟนๆหลายคนนั้นคงจะเห็นรูปภาพเซตนี้นะคะ ผ่านตากันมาบ้างแล้ว BTS ได้เปิดเผยภาพคอนเซปต์ใหม่นะคะสำหรับ Butter ทาง Big Hit Music ค่ะ ได้ปล่อยภาพเซตใหม่ของหนุ่มวง BTS ที่ยืนยันถึงเสน่ห์ที่เป็นเอกลักษณ์ของพวกเขาค่ะ ในแต่ละภาพนะคะ สมาชิก BTS อยู่ด้วยกันในห้องที่มีสีส้ม พร้อมกับอุปกรณ์ประกอบฉากต่างๆนะคะ ทั้งชุดแสงสีเสียง ก็คือเป็นภาพคอนเซปต์ photo เวอร์ชันหนึ่งทั้งหมดค่ะ Butter นะคะจะวางจำหน่ายในวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันยี่สิบเอ็ด เวลา สิบสามนาฬิกา เค เอส ที นะคะ ลุคของหนุ่มๆแต่ละคนนะคะที่ปล่อยออกมาก็คือดีงามคมชัดทุกสายตา ทั้งเซตภาพนะคะ ตัวแบบองค์ประกอบโดยรวมก็คือมีความเท่ เน้นสีสันสดใสค่ะ แต่เต็มไปด้วยลุคความเท่ แอบหวานเสน่ห์นิดๆทั้ง prop นะคะจะได้เห็นว่าหนุ่มๆทั้งเจ็ดคนนั้นถ่ายรูปยังไงนะคะ ให้ดูเยอะเรียบๆนะคะ แต่ดูดี มีการถือของบางชิ้นอยู่ในมือนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปากกา ลูกอม โทรศัพท์ ของกิน หมากรุกทั้งเซตก็คือมีสิ่งของที่กระจัดกระจายอยู่ทั่วมุมห้อง ลุคการแต่งตัวก็คือหล่อเท่มีสไตล์กลิ่นอายนะคะในยุคหนุ่ม เก้าสิบ เรื่องนี้ค่ะหนุ่มจิมิน BTS กับผมสีแดงทำทวิตเตอร์สั่นสะเทือนค่ะ หลังจากที่เปิดตัว Butter Concept Photo เวอร์ชันหนึ่งนะคะจิมินกับผมสีแดงได้กลายเป็นประเด็นร้อนขึ้นมาทันทีค่ะ เขาได้ติดเทรนด์ทวิตเตอร์หลายประเทศด้วยกันค่ะ ทั้งทวิตเตอร์ทั่วโลกและทวิตเตอร์ Japan นะคะ เพื่อแสดงเห็นว่าจิมินนั้นมีอิทธิพลต่อภาพถ่ายมากเพียงใด กับคำสำคัญเลยนะคะกับแฮชแท็ก Park Jimin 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 Red Hair Oh my god Jimin และคำอื่นๆอีกมากมายค่ะ ในส่วนของหนุ่มวีนั้นก็ได้ครองโซเชียลด้วยเช่นกันนะคะ กับลุคที่หล่อดูเท่มีสไตล์มีความคมอารมณ์ dark มีความร็อกอยู่ในตัว ตามธรรมชาติของหนุ่มวีเลยนะคะ เขาได้ติดเทรนด์ไปทั่วโลก และทวิตเตอร์ทวีคูณสองแทยองค่ะได้สร้างสถิติบนอินสตาแกรมด้วยภาพแนวคิดของเขานะคะหนึ่งล้านไลค์ใน ยี่สิบสี่ นาที สอง ล้านไลค์ใน หนึ่ง ชั่วโมง สิบสาม นาที สาม ล้านไลค์ใน สอง ชั่วโมง สี่สิบหก นาที สิบหก ชั่วโมงนะคะ ยอดไลค์แต่อยู่ที่ ห้ากว่าล้านไลค์นั่นเองค่ะ ได้กลายเป็นภาพเดี่ยวที่เร็วที่สุดโดยไอดอลชายเกาหลีที่มีสถิติเหล่านี้นั่นเองค่ะ ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างกับ Butter Concept Photo เวอร์ชันหนึ่ง คอมเมนต์แชร์กันหน่อยนะคะ ทุกๆคนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ข่าวสารดีๆจากช่องของเรากันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ